เทคนิคการปิดการขายโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ไม่ว่าลูกค้าจะพูดอะไรหรือคิดอะไรก็ตาม เราเองจะต้องคล้อยตามเห็นด้วยกับเขา เราอย่าไปคิดแย้งคิดต่าง ถ้าเราคิดแย้งคิดต่างหมายความว่าเราคือคนละพวกกับเขา แล้วหลังจากนี้เราพูดอะไรไปเขาจะไม่เชื่อและไม่ฟังเราเลย เราเองจะต้องบอกว่าเราเองรู้สึกอย่างเดียวกับเขาเลย แต่เมื่อทดลองใช้ไปแล้ว แต่ว่ามันบลาบลาบลาเราสามารถอธิบายได้ด้วยหลักการและเหตุผลและความน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือว่าเราจะต้องเป็นพวกกับเขา อย่างเช่น สินค้าของคุณเนี่ยราคามันแพง ใช่เลยครับ ผมและหลายๆคนก็คิดเหมือนกันนะครับว่าราคาเนี่ยมันสูงเกินไป แต่เมื่อทดลองใช้แล้วปรากฏว่ามันคุ้มค่ากับราคา แล้วหลายๆคนก็กลับมาเป็นลูกค้าประจำ เบื้องต้นอะไรก็ตาม เราจะต้องคล้อยตาม แต่อย่าเห็นแย้งเด็ดขาด ถ้าเราเห็นแย้งจบชีวิตการขายทันที เช่นผมเคยคิดนะครับว่าตอนแรกๆที่เริ่มเข้ามาทำงานใหม่ๆครับ หลายคนเลยพูดว่าราคาสินค้าเนี่ยมันแพง แต่ว่าเมื่อผมเทียบกับท้องตลาดในราคาที่ยี่ห้อเจ้าอื่นแล้ว มันก็แพงจริงๆ แต่เมื่อลองใช้ไปแล้วครับ หลายคนเลยครับ กลับมาใช้อีก และกลับมาซื้อซ้ำจนกระทั่งเป็นลูกค้าประจำ เพราะว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่ลงทุนไป และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อุ๊ย ราคามันอาจจะแพงแต่ว่าอายุการใช้งานมันจะใช้ทนทานหรือเปล่า ผมก็คิดเหมือนท่านเลยครับว่าตอนแรกๆครับว่ามันจะทนหรือเปล่า แต่เมื่อลองใช้ไปแล้ว ปัจจุบันเนี่ยนะครับผมซื้อไปเมื่อ สี่ห้า ปีแล้ว ปัจจุบันนี้ผมก็ยังคงใช้ได้ดีอยู่ แล้วลูกค้าหลายๆคนก็ยังใช้ดีอย่างต่อเนื่องอยู่ จนกระทั่งเป็นสินค้าที่สามารถเป็นของฝากและเป็นสินค้าที่ไม่ทำให้เราหน้าแหกจนกระทั่งมีการประกันมีการเคลมอะไรต่างๆมากมาย อย่างหลายๆผลิตภัณฑ์ที่ผมเคยพบเคยเจอมา สิ่งต่างๆเนี่ยครับเราจะต้องเอาข้อกังวลของลูกค้า เอาปัญหาของลูกค้ามาตอบโจทย์เป็นผลลัพธ์ในทางที่ดีให้เขา จนกระทั่งเขาปิดการขายและอนุมัติสั่งซื้อเราให้ได้ เราเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ